สวัสดีค่ะนักเรียนป .1 วันนี้มาพบกับคุณครูกิ่งฟ้าในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้คือเรื่องภูผานะคะ ให้นักเรียนนำหนังสือนะคะขึ้นมาอ่านประกอบนะคะ เนื้อเรื่องภูผานะคะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้าที่ 15 และหน้าที่ 16 ค่ะ เรามารู้จักตัวละครในเรื่องภูผากัน ตัวแรกเลยคือภูผา ตัวที่สองพ่อ ตัวที่สามแม่ ซึ่งในเรื่องจะมีใบโบกและใบบัวอยู่ด้วยนะคะ แต่ใบโบกและใบบัวเราได้ทำการแนะนำไปแล้วตั้งแต่บทเรียนครั้งก่อน เริ่มที่บรรทัดที่หนึ่งค่ะ พอ อู ภู ผออาผา ภูผา มออีมี พออพอ ไม้เอก พ่อ อ่านว่า ภูผา มี พ่อ บรรทัดที่สอง พออูภู ผออาผา ภูผา มออีมี มอแอแม ไม้เอก แม่ อ่านว่า ภูผา มี แม่ บรรทัดที่สาม พออพอ ไม้เอก พ่อ หอไอไห ไม้โท ให้ พออูภู ผออาผา ภูผา มออามา หออาหา มาหา อ่านว่า พ่อให้ภูผา มาหา บรรทัดที่สี่ พออพอ ไม้เอก พ่อ หอไอไห ไม้โท ให้ พออูภู ผออาผา ภูผา ดออูดู ลอแอแล ดูแล บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก อ่านว่า พ่อ ให้ ภูผา ดูแล ใบโบก บรรทัดที่ 5 พออพอ ไม้เอก พ่อ หอไอไห ไม้โท ให้ พออูภู ผออาผา ภูผา ดออูดู ลอแอแล ดูแล บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว อ่านว่า พ่อ ให้ ภูผา ดูแล ใบบัว บรรทัดที่ 6 พออูภู ผออาผา ภูผา รออะกอรัก บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก อ่านว่า ภูผา รัก ใบโบก บรรทัดที่ 7 พออูภู ผออาผา ภูผา ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดอไอได ไม้โท ได้ ดออูดู ลอแอแล ดูแล บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก อ่านว่า ภูผา ดีใจ ได้ ดูแล ใบโบก บรรทัดที่ 8 พออูภู ผออาผา ภูผา รออะกอรัก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว อ่านว่า ภูผา รัก ใบบัว บรรทัดที่ 9 พออูภู ผออาผา ภูผา ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดอไอได ไม้โท ได้ ดออูดู ลอแอแล ดูแล บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว อ่านว่า ภูผา ดีใจ ได้ ดูแล ใบบัว บรรทัดที่ 10 บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว รออะกอรัก พออูภู ผออาผา ภูผา อ่านว่า ใบโบก ใบบัว รัก ภูผา บรรทัดที่ 11 พออพอ ไม้เอก พ่อ มอแอแม ไม้เอก แม่ รออะกอรัก พออูภู ผออาผา ภูผา อ่านว่า พ่อ แม่ รัก ภูผา รออะกอรัก บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก รออะกอรัก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว อ่านว่า รัก ใบโบก รัก ใบบัว บรรทัดที่ 12 พออูภู ผออาผา ภูผา รออะกอรัก พออพอ ไม้เอก พ่อ มอแอแม ไม้เอก แม่ อ่านว่า ภูผา รัก พ่อ แม่ รออะกอรัก บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก รออะกอรัก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว อ่านว่า รัก ใบโบก รัก ใบบัว บรรทัดที่ 13 บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว รออะกอรัก พออูภู ผออาผา ภูผา อ่านว่า ใบโบก ใบบัว รัก ภูผา รออะกอรัก พออพอ ไม้เอก พ่อ รออะกอรัก มอแอแม ไม้เอก แม่ อ่านว่า รัก พ่อ รัก แม่ นักเรียนอย่าลืมอ่านทบทวนกันอีกรอบนะคะ วันนี้คุณครูกิ่งฟ้ามีแบบฝึกหัดที่ 9 เรื่องภูผา ให้นักเรียนนะคะ วาดรูปสัตว์เลี้ยงหรือเพื่อนของภูผานะคะ พร้อมกับระบายสีให้สวยงาม วันนี้หมดเวลาวิชาภาษาไทยแล้ว พบกับคุณครูกิ่งฟ้าได้ใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ